เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมจิงโจ้อีกแล้วนะฮะ และวันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนๆ ในเกม ROV นั่นเอง วันนี้ผมอยู่กับคุณก๊อตมีใบนะฮะ กับคุณหมาเกม <laughs> เอาละฮะ ก็ เดี๋ยววันนี้ลงแรงกันยาวๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะ <laughs> ได้หรือเสีย บอกเลยเดี๋ยวผมแบกรอบนี้ ผมขอเล่นเมด แป๊บ แบนแป๊บ
ผมลงเลยก็ได้
ขอเล่นเมดนะ
ให้ผมโดนให้ แบนทิมมี่ไปเลยก็ได้แบนทิมมี่ทิ้งไปเลย
Your team's turn to ban.
เดี๋ยวแบนทิมมี่ทิ้งไปเลยแบนทิมมี่ทิ้งไปเพื่อน
แบนตัวไหนเลยครับพี่
แบนทิมมี่ทิ้งไปเลยแบนทิมมี่ทิ้งไป
เอามา
โอเคครับ
ตัวใหม่ไม่น่าแบนอ่ะมันไร้สาระมากตัวใหม่
Your team's turn to pick.
แบนเพื่อ เอามันจะเล่นเหรอ คือแบนอะไร
ตัวอะไรดีวะ
อืม แล้วทำไมอ่ะไม่รู้ว่าแบนทิมมี่กันเหรอ ทำไมเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรวะ ถ้าไม่รู้เหรอ
Opponent's turn to pick.
อย่างนี้ เดี๋ยวเกมนี้ผมได้ประมาณอีกสองเกมอ่ะเดี๋ยวผมกลับขับรถกลับบ้านก่อน
Your team's turn to pick.
โอ้ยก็จะเตือนอ่ะ
รอบนี้ฮะ เจอกับอะไรเนี่ย โอ้ริกเตอร์กับ คาริ มาว่ะ จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะเลือกริกเตอร์ด้วยนะ
เออเมื่อกี้มันลืม
เสียดายว่ะแต่อยากเล่น mage ไง
ตัวไหนดีเนี่ยตัวไหนดี น้องเหรอ ไปไปกัน
Opponent's turn to pick.
เอาไงดีวะเนี่ย เวทปะเวทเลยปะ เวทปะ เจอช้างว่ะเยอะไม่น่าเรียกก่อนเลย
Your team's turn to pick.
อะไรเนี่ย
เอาละฮะ เจอไวโอเลตกระชักหน้า ดูเพื่อนเราจะเอาอะไรมาแก้นะฮะ ไอริ
ดีมา
ผมป่าหรือ
เปิดดิ
นายต้องป่าแล้วแหละ จริง <laughs> ไหวปะล่ะ ไหวไหม จะแลกกับผมปะล่ะ เออ
Opponent's turn to pick.
คุณหมาเกมได้เป็นป่านะฮะ ดูว่าจะแลกกับเพื่อนไหม เฮ้ย เจอนาคอสว่ะ ถ้าแลกก็กดเลยฮะ รีบกดเลยนะ
10 seconds remaining.
10 วิ 10 วิ เออ
รู้รู้
ตอนนี้คุณก๊อตมีใบนะฮะ ได้เป็นป่า เอาละฮะ รอบนี้ของเราได้เล่นกับคุณคนแรกก็คือคุณป๊อป ป๊อป <laughs> อ๋อ ป๊อปไงจะใครล่ะนะฮะ คุณคนที่สองก็คือคุณหมาเกมนั่นเองคือเพื่อนของเราตามเมื่อกี้นั่นเองนะฮะ คนที่สามคือคุณก๊อตมีใบนะฮะ และคุณคนสุดท้ายก็คือคุณมัตตุนะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่โห เราเจอนาคอสโลตันว่ะ แต่ไม่เป็นไร เราก็มีไอริโลตันเหมือนกัน <laughs> เอาละฮะ โหลดเกมช้าจัง เอาละ ไปลุยกันเลยเพื่อนๆ บอกเลยรอบนี้ต้องชนะแน่นอนนะฮะ
Prepare to engage.
จิงโจ้นายเออจิงโจ้ของนายเงินเลยใช่ปะ
Magic creates as much as it destroys. Get out of my way!
ฝาก ด้วยนะครับ <laughs> ขายของจะจัดเลย <laughs> จังหวะนี้
It is my duty to protect you.
ต้อง ทำมาหากินฮะ เงินไม่พอใช้ <laughs> ไม่จบบนจบล่างวะ
โดน
เฮ้ยมันมาวะ
First blood!
เฮ้ยอยา อย่าทำเขาอย่าทำเขา อุ้ย
You have been defeated.
I will take my leave now.
จะรอดแล้วเชียว
Enemy double kill!
มันเวทแล้วอ่ะมันเดินเวทแล้วอ่ะถอยเลยถอยเลย
Retreat!
จบ
อย่าไปดึงอย่าไปดึงมาอย่าไปดึงมาอย่าไปดึงมา
จบ
ไปเจอไว้
In the name of magic, this is not your place!
เดี๋ยว
The more I know, the more I realize how ignorant I am.
ระวังนะ
Get out of my way! Magic holds the truth about this world.
Kratos has been defeated.
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. You have been defeated.
นะ
An ally has been defeated.
ไม่ใคร หายอ่ะ ได้อยู่เกมได้อยู่ได้อยู่
We're stronger together.
เพื่อนรอเลทเกมนะ
I will bring victory wherever I go.
Keep an eye on Telenos.
Magic creates as much as it destroys. Onward! Down!
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
In the name of magic!
เกมเราอย่าไปฝืนเราสู้ไม่ได้ เราฟาร์มไว้เราฟาร์มยาวๆเลย สู้มันไม่ได้ เรา
This is not your place!
โอ้ อย่างเปลืองอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยหนีหนี
แป๊บ
Retreat!
ไม่ถอยอย่าไปบวกอย่าไป ฝืน
The more I realize.
นั่งพยายามอย่า เดินอ่ะอย่าเดินนอกป้อมอ่ะ
Kratos has been defeated.
27 ว่ะ
เรา late เยอะ อยู่นะ
It is my duty to protect you.
ไอ้ที่ เออ
จับไม่โดน
late อยู่ แก๊กแก๊กได้ยินนะ
Onward! This is not your place!
ไม่ใช่เยอะอยู่ในป้อมแล้วดึงมาต้องเอาอ่ะไม่ต้องออกไปอ่ะ
Get out of my way!
ทำตัวไว้ให้ดีที่สุด
อุ้ยนิดเดียว
มีถือว่า
Magic holds the truth about this world.
มันเดินลงมาแล้วมันเดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว ไม่เสียเลย
Enemy ultimate!
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
An ally has been defeated.
นี่ นะป๊อปนะเขาไปจับ นี่ตอนนี้ยับเลยว่ะ นี่นะป๊อปมาไปไวจริง
This is not your place!
โหไม่ตาย โอ้โหจะเป็นเข้าหมดเลย
Your tower has been destroyed.
ไม่น่าแย่เลยห่อครับเลย
เอ้า
Magic creates as much as it destroys. This is not your place! Just end it! Get out of my way!
Tartarus! Retreat!
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
The more I know, the more I realize how it...
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
ไม่มีใครเข้าเลยเพื่อน
Enemy has been defeated.
I will take
ผมเมื่อกี้จะแล้วไม่เข้า
Enemy double kill.
เล่นยากแล้วว่ะไอ้เหี้ยของมันนำแล้วอ่ะ ตังห่าง 5,000
Your tower has been destroyed.
In the name of this is not your place!
เป็นไงวะ ไปเกิดบ่อยอะ เพื่อนเราตามมาเราจะไปเกิดบ่อยดีเพื่อนฮัลโหล
Get out of my way! Magic holds the truth about this world.
แต่ว่าไม่ได้ไปแล้ว เราจะเรียนพอจะเรียนถึงได้ แค่ประมาณ5-6 นาทีน่าจะไหวอยู่
Kratos has been defeated.
คือว่าอย่าออกไปไหนเลยเพื่อนเพื่อนผมว่า ปลอดภัยก็อย่าออกไปเลย อย่าออกไปถอยถอยถอยหมดเลย
I will bring victory wherever I go. In the name of magic!
Retreat!
Onward!
ถอยถอยเพื่อนผมว่า โอ้โหบัฟช้าไปเลย เพื่อนไม่มี ไม่มี
Magic creates as much as it destroys. Let's just end it!
หัวลีฟไม่เข้าเลย แค่ลิเตอร์ตัวเดียวไม่
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
The more I know, the more I realize how ignorant I am.
Your tower has been destroyed.
ง่วงมากมากเลย
ไม่เราไปเกิดเราก็
โอ้ย
Magic holds the truth about this world.
ไปบวก กันบ่อยเราไปบวก โอ้โหเรียนแบบไปบวกกันบ่อย
เจ็บจนทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
เนี่ย
แม่งเอ้ยโดนตีทั้งบ้าน
เราเคลียร์เลนอะ เคลียร์เลนยาวๆอ่ะเคลียร์เลนสัก5 นาทีอ่ะเรา ไหว
It is my duty.
เรา late เกมที่ตัวเราอะไหว
This is not your place!
อยู่แล้ว ตัวมันมีแต่ทีมบางตัวบางๆ
บ้านก็โดนตี โดนขโมยเงินในเกมอื่นอีก
เราฟอสอยู่ป่านะ
สุดจริง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง carry เขานะ
เอาเลย
Retreat!
อยากได้เอาไป อยากได้ก็เอาไป
I will bring victory wherever I go.
แต่อย่าตี carry นะ
Retreat!
เอาวะ
Kratos has been defeated.
ตอนนี้เราคงทำได้แค่การวะทุกคน เจ็บไปทั้งหัวใจ
Enemy ultimate.
ใช่
ทำไม ยังทน
Slayer has been defeated.
นี่กูต้องกันโล่เลยวะ
Magic creates as much as it destroys.
ตัดเลือดต้องมาแล้ว รอแป๊บกำลังขึ้นให้อยู่
Dragon has been summoned.
มันก็ต้องใช้เวลา
Magic holds the truth about this world.
ไม่ตัด เลือดไม่ไหว ตังยังไม่มีเลย โอ้ย
Onward!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Clear minions in Slayer Lane.
This is not your place!
ไปออกไปออกไปไป อย่าตีบ้านนะอย่าตีบ้าน
In the name of magic!
An ally has been defeated.
Down!
เอออย่าตีบ้านอย่า
Hey!
เข้ามาเข้ามา
The more I know, the This is not your place!
An enemy has been defeated.
Down!
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม
This is
Enemy onslaught.
ยัง ทน
It is my duty to protect you.
โอ้ย
Get out of my way!
Kratos has been defeated.
เนี่ยวะ
Magic creates
เฮ้ย
as much as it destroys.
Retreat! Keep an eye on the tower.
Enemy dominating. Shut Enemy bloodbath. Enemy ultimate.
โห ยังอุตส่าห์จะเก็บเราได้นะฮะ <laughs> ยอมจริง อยู่กลางสองป้อมแม่งยังอุตส่าห์จะเก็บเราได้ขนาดนี้
Your tower has been destroyed.
เอาวะ <laughs> ทำดีสุดแล้ว เอาสู้เต็มที่ไว้ทุกคน ศึกไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารใช่ไหมวะ เออ เอาดิ
Starting anew.
เราก็ทำเต็มที่แล้วอะ
What goes up?
ทำเต็มที่ที่สุดก็พอ
Dark Slayer has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
Magic holds the truth about this world.
โอ้ยเหี้ยโคตรแรง ให้ลีล้วงให้ได้ เออ ก็นั่นแหละนะ ไวโอกับเมดอะ แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
An enemy has been defeated.
เนี่ยสุดชีวิตเลย
An ally has been defeated.
เนี่ย แม่งเอ้ยสุดกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Enemy onslaught.
Onward!
Shut down.
ลวงได้แค่นั้นจริงๆ <laughs> เข้าใจว่ะเพื่อน
The more I know,
รอบนี้มันยากจริงแหละ
the more I realize.
เอาดิเอาเลยเอาดิเอาดิเนี่ย เออ ลวงได้ ลิกเตอร์มันซ้อน เออ ก็จริงอ่ะ
It is my duty to protect you.
โอ้ยอยา ตายตาย ตายตาย
An ally has been defeated.
ไม่รอดอ่ะ ล้วงแล้วขนาดนั้น
An enemy has been defeated.
มึง ตายมึงตาย อุ้ยเหี้ยแรงจังวะ
Retreat!
โอ้ยแบตจะหมดแบตจะหมดอ่ะชนะได้ สวนเลยนะ แน่นอน อุ้ยเหี้ยแหลกว่ะแหลกอ๋อแหลก กระตุก โอ้ยมีคนตีบ้านอีก แหลก แหลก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  แม่งเอ้ย ไม่รู้ทำไงแล้ววะ ทำได้แค่นี้จริง สุดชีวิตละ โอ้ย ยิงเยอะเกิน ยากอ่ะ มันยืนลึกมาก ยากจริง ยากจริง ยอมรับเลย ออกอะไรวะ ออกอะไรดีอะทุกคน ออกจากเกม <laughs> ออกจากเกมได้ไหม ออกสโล น้ำแข็งเหรอ ก็ได้อยู่อะ เฮ้ยเย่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  อย่านะ อย่านะ ผมจะตั้งใจเล่นเต็มที่ เฮ้ย โอ้ย กระตุกก็กระตุก โทรศัพท์ผมมันกระตุกอะ เดี๋ยวนะ เชื่อผมเริ่มเดินมั่วแล้ว ไอ้กระตุก อุ้ยจะตายแล้วไอ้เชยนิดเดียว กันก่อนกันก่อนกัน มา เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โห <laughs> ร้องไห้แป๊บ ขอบคุณทุกคนที่ได้มาเล่นด้วยกันด้วยนะฮะ กดแป๊บ เอาวะ แม่งเอ้ย เอาละฮะ ก็ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากคลิปใหม่ๆทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่มา เล่นแก้เครียดอะไรเฉยๆ ยังไงก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ